สวัสดีค่ะพี่น้อง พูนนะอากาศมื้อนี้ แจ้งจ้างปาง แจ้งดีปัญญังค่ะ มา <laughs> มื้อนี้เดี๋ยวจุลี่สิพาไปออกยางเด้อค่ะ เดี๋ยวสิไปแก้ตัว คลิปก่อนหน้านี้จุลี่บ่ได้ถือตาไปมื้อนี้สิถือตาไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ไปออกย่างกันค่ะมื้อนี้ตามมาเลยค่ะ ไปค่ะย่างออกกำลังกายกันมื้อนี้ เนาะพี่น้อง ย่างไปนำเลาะ ไปนำเนาะค่ะเบิ่งดูว่าเฮาสิพ้ออิหยังบ่มื้อนี้ คลิปก่อนหน้านี้บ่คิดว่าสิไปพ้ออิหยัง กะดันไปพ้อเห็ดมันปูสองสามดอก พ้อเห็ดเอ่อ lobster นำ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งมื้อนี้ว่าเฮาสิโชคสิหมานบ่ค่ะ ตามมาเบิ่งกันค่ะ มาค่ะพี่น้องจุลี่ย่างมาฮอดป่านี่ ย่างกายย่างผ่านจุลี่เลยแวะ มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เซาเมียไปนำแล้วค่ะ แวะมารอเบิ่งเห็ดนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาลุ้นกันค่ะ ว่าสิมีบ่ นี่ เมียบ่เมียกะ ฟังเสียงเซาหาบเซาเฮยเอาเถอะพี่น้อง <laughs> จุลี่ก็บ่อยากจม <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี สิแซวเข้ามาอีกเนาะค่ะเนาะ ย่านบ่คือเทิงนี่เป็นสีแห้งๆ เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวจุลี่รอแป๊บนึง เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันค่ะ เป็นคือแมนแถบัดนี้ นั่นเด้อค่ะ แมนอยู่แมนอยู่ โอ้ ดอกนี่ ขานี่ อวบขนาด อวบปัน อวบปันเจ้าของช่องค่ะเบิ่งเด้อจุลี่สิตัดขาให้เบิ่งเด้อค่ะ ตั้งกล้องจากน้อยก็นะ ตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่ง นี่ หัวก็พอดอกเดียวนึงดอก อีกดอกนึงอยู่นำกันเป็นทรงคือจังอัน แห้งแล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่เด้อค่ะนี่ ดอกนี้เป็นใส่บ่ได้แล้วนี่ เอา มือจุลี่บังนี่ดอกนี่ ดอกนี้เป็นใส่บ่ได้แล้วค่ะดอกนี้เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วให้เขาเป็นอันนั้นซะ ให้เขาเป็นอัน เป็นเป็นแนวซะเป็นเชื้อซะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวสิตัด ขา ขาดอกนี่ให้เบิ่งค่ะ นี่ อวบอวบค่ะ นี่ พอดีเราเอาไปตื้มกัน กับซุ้มอยู่บ้านที่ได้ไปเมื่อวานนี่ สองสามดอก นี่ มีอีกบ่น้อบัดนี้ เอารอต่อรอต่อรอต่อ แม่นบ่เบิ่งดู โอ้ ใบไม้ดอกค่ะนี่ แดดส่องนึกว่าแม่นๆ นี่เด้อค่ะป่า สภาพป่าค่ะ สรุปแล้วป่านี่มีดอกเดียวหนึ่งดอกค่ะพี่น้อง จุลีก็เลาะเบิ่งดีแล้วล่ะ นี่ เดี๋ยวไปหม่องอื่นต่อนะคะเนาะ นี่ได้ดอกเดียวค่ะ ได้ดอกเดียว ว้าว แล้วเบิ่งเห็ดอันนี้ค่ะ นี่ ระเบิ่งระเบิ่งระเบิ่ง ดอกใหญ่ดอกเม ดอกงามหลาย เป็นตะแม่นแนวกินได้นี่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดดอกบางนึงค่ะนะถ่ายให้เบิ่งนะ เอามา ฮอดหม่องนี้อีกแล้ว เดี๋ยวจุลีสิ ส่องเบิ่งหม่องนี้จักหน่อยก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่หม่องนี้ มันเคยขึ้นอยู่ เดี๋ยวสิส่องเบิ่งจักหน่อย นี่ ป่าหกอยู่ดอกค่ะ คือบ่บุนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือล่มมือล่มซะเนาะ ถ้าเขามีเขาก็สิขึ้นดอกเหลืองๆ <laughs> จัก จักแม่นสิเหลียวเห็นบ่บุ หญ้าหก <laughs> มันเคยขึ้นค่ะ จุลี่ย่างผ่านย่างกายกันเลยส่องเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะค่ะ นี่บ่คือค่ะบ่คือ ไปบัดนี้ โง่ค่ะ ย่างโง่คืน อ้อมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง มื่นตกซะเนาะ อ้าวบัดนี้ ฮอดถนนแล้ว เสียงนก เสียงนกกัน บูเจค่ะ เสียงนกบูเจ ฮ้องใส่อยู่ ได้ยินบ่ค่ะพี่น้อง เสียงนก ฮ้องไล่จูลี่อยู่ <laughs> นี่ก็กระรอกกระตอนกระแตน้อย นี่กระรอกกระโตะกระรอกกระแตน้อยค่ะ จะร้องไปทำไม ไม่เข้าใจ มันฮ้องไล่จูลี่คือใดบุนี่พี่น้อง ปกติบ่มีผู้มีคน มาย่างมาเล่นนำหมู่นี่ มันเห็นจูลี่แล้วมันร้องมันฮ้องฮ้องไล่ให้ใดบุนี่ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แวะเบิ่งหม้องนี้จักหน่อยก่อนนะ เบิ่งดู มีบ่ เคยขึ้นอยู่ เคยขึ้นอยู่เด้อล่ะค่ะ แต่ว่าจักสิมีบ่มีเด้อเดี๋ยวจูลี่สิ ส่องเบิ่งซื่อๆดอก ดูสิดูสิ เคยขึ้น โอ้ยป่าแห้งโพดดอกค่ะ แห้งกรอบป่าก็ได้ บ่ซุ่มจักหน้อยป่าก็ได้ โอ้ยโอ้ยของไม้ลมซะเนาะ ไปซะนะ บ่เห็นบ่เห็น จูลี่สิส่องเบิ่งแต่หม้องมันเคยขึ้นเด้อค่ะ จูลี่ก็สิส่องเบิ่งเลาะเบิ่งแต่หม้องมันเคยขึ้นนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เคยมีคนเม่นเข้ามาเล่นอยู่เพิ่นบอกว่าโอ้ยเจ้าก็เก็บมื้อละดอกสองดอกว่าซั่นจูลี่ก็อยากเก็บหลายๆอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันแฮ่งบ่มีเนาะ บ่มีให้เก็บจั่งเราสิเก็บอิหยังล่ะค่ะ ก็เก็บเท่าที่มี เนาะพี่น้อง เป็นคือแม่นแท้บัดนี้ นั่นแม่นอีหลี โอ้ดอกนี้ก็ขาใหญ่ค่ะ อาดลาดอยู่ ปาดโธ่ เบิ่งเด้อสิตัดขาให้เบิ่งค่ะ ดอกนี้ก็ ดอกนี้ก็ใหญ่ค่ะ นี่พี่น้อง เอาได้สองดอก <laughs> มื้อนี้สองดอก ดอกใหญ่ถึง ใหญ่กว่าคลิปก่อนหน้านี้อยู่ค่ะ มื้อนี้ เดี๋ยวจุลี่จะเอาไปล้างอีกอยู่เด้อค่ะ เซ็ตเซ็ตซื่อๆเดี๋ยวสิไปล้างอยู่ นี่ โอ้ ดอกนี้สวย ดอกใหญ่อยู่ว่าแม่นสวย ดอกใหญ่อยู่ค่ะ ดอกนี้ เอาเอื้อ <laughs> นึกว่ามันแม่น <laughs> เอาดูต่อดูต่อ เอาเอื้อ เอาแม่นบ่นอนน่ะเนาะ แม่นบ่นอนน่ะ โอ้ย ใบไม้ อ่า เฮ้ยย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  บ่ทันได้เห็นบ่ทันได้เห็น เอาเดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง อันนี้ได้แม่นบ่แม่นบ่ โอ้ย อันนี้ก็ใบไม้ อ่ะเดี๋ยวจุลีรอแป๊บนึง ถ้าเที่ยได้ตื้มกันค่ะบ่แม่นหยังดอก มีบ่น้อน้ำมื้อนี้ เบิ่งดู แหนมซอยกันเด้อค่ะ แหนมซอยกัน จุลี่ก็ตาบ่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ต้องแหนมซอยกันเด้อค่ะ มื้อนี้ หมู่เฮาอะ เคยขึ้นอยู่น้ำหมู่นี่ บ่มีค่ะบ่มี สองดอกค่ะมื้อนี้ สองดอก ไคกว่ามือค่อยไคกว่าคลิปก่อนหน้านี้อยู่ คลิปก่อนหน้านี้ได้ สองสามดอกอยู่แต่ว่าแห่งดอกน้อยมื้อนี้ดอกใหญ่ค่ะพออิ่มอยู่ค่ะมื้อนี้ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ต้องหม่นปลาแบบนี้เด้อค่ะ นี่ ต้องหม่นต้องหม่น บ่หม่นก็บ่ได้กินเนาะค่ะ สลัสนะเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ค่ะ จุลีสิโง่คืนลงบ้านดอกค่ะ อันเลาะทั่วแล้ว หม่นปลา เลาะทั่วแล้วค่ะได้สองดอกซ้ำนี่ล่ะซ้ำนี่ก็พออิ่มอยู่ค่ะนี่ ดอกใหญ่เติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สันกะคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ค่ะได้ดอกใหญ่อยู่พี่น้องมื้อนี้ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย